มาต่อกันที่ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับมิสซูรี่พัทยาก็เอาชนะ BQ ไอมาเน่ 5-4 คว้าแชมป์ครับ การแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยณสนามฟุตบอลชายหาดการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากรอบชิงชนะเลิศมิสซูรี่พัทยานะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ BQ ไอมาเน่ไป 5-4 คว้าแชมป์ฟุตบอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยไปครองได้สำเร็จโดยทางมิสซูรี่พัทยาได้ประตูจากโบโบนาทีที่7แรนเรนเจลนาทีที่10และ15นะครับมาซายุกิโยชิดะนาที26และ36นะครับ ในเสื้อน้ำเงินนะครับมิสซูรี่พัทยาส่วน BQ ไอมาเน่ได้ประตูจากคมกริตณหน้านาที12มนัสมัตตอฮานาที12เช่นเดียวกันทาคาซุกิโกโตะนาที19และ27ครับ ก็คว้าแชมป์ไปนะครับมิสซูรี่พัทยารางวัล เกียรติคุณต่างๆครับผู้ทำประตูสูงสุดได้แก่ทาคาซุกิโกโตะดาวยิงญี่ปุ่นของ BQ ไอมาเน่24 ประตูผู้เล่นทรงคุณค่าราฟินญาดาวเตะบราซิลของมิสซูรี่พัทยาครับ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมก็คือโบโบผู้รักษาประตูของมิสซูรี่พัทยาสโมสรมารยาทยอดเยี่ยมก็ได้แก่สโมสร เกษมบัณฑิตและกองเชียร์ยอดเยี่ยมก็เป็นของสโมสรเกษมบัณฑิตเช่นเดียวกันครับ